แคทเธอรีนครับยังเหลืออยู่ ได้เสร็จ โอเคจะ test ดูครับแต่น่าจะใช้ได้ครับ ดีที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่ไม่มีขายแล้ว ตัวนี้ถ้ามีขายจะเหมา โอเคครับเดี๋ยวจะลอง ใช้ดูครับ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่อยู่ไทยคมหมดแล้ว ตัวนี้ จะมีปัญหาแค่ไดเสร็จครับตั้งค่าไดเสร็จถูกก็จะถูก โอเค ครับตอนนี้ ใส่แล้วทดสอบข้ามหน่อย โอเค ตอนนี้ต่อเขาแล้วอ้าวทำไมมาเลยไหนรีโมทอยู่ไหน ดูใหม่หน่อยสิครับ อ้าวมาอยู่ port 3ได้เหรอ ได้เสร็จได้เลยเหรอ ปกติตรงนี้ เห็นไหมสัญญาณไม่ขึ้น port 3นะครับที่เก่ามัน ดูปกติตัวนี้อยู่ port 1นะครับปัญหาของมัน port 1อย่างเดียวเพราะ LNB ตัวนี้เป็น LNB Duo ใช้คม สมัยก่อนใช้กับ NSS หมด นี่ถ้าใช้กับตัวนี้ต้องเป็นไดเสร็จ1อย่างเดียว ขึ้นเขียวละ ถ้ายี่ห้อนี้มันจะแจ้งเลยเห็นไหม port 1โอเคครับผม ว้าว ยังเป็นโลโก้เก่าอยู่เลย ปิดแล้วครับเดี๋ยวเปิดใหม่ เมื่อกี้แนวเวอร์ดูได้ หรือเปล่ายังไงมันขึ้นมาได้ไงเพราะอันเก่ามันอยู่ไดเสร็จ3นี่ครับ คิดทลายตัวนี้ต้องอยู่ที่ไดเสร็จ1ถ้าใช้กับตัวนี้ ดูสิ มันเป็นอะไร นะดูไม่ได้ตายแล้วฮอเสียหรือยังไง แนวฮอไม่ขึ้นเหรอ สัญญาณไม่ขึ้นเลย พี่น้อง เมื่อกี้มันมาจากไหนวะ สัญญาณไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ รอสักครู่ สัญญาณไม่ขึ้นเบอร์ไม่ขึ้น หัวเสียหรือเปล่า สัญญาณไม่ขึ้น นี่ทำไมต่ำจังวะขึ้นแล้วก็หาย แต่เมื่อกี้ตั้งค่าไดเสร็จตั้งค่าจานสัญญาณขึ้นแรงนะครับเดี๋ยวเทสด้วย ทำ port 3เหมือนเดิมเห็นไหมสัญญาณไม่ขึ้น เมื่อกี้กดเมนูออกเด้อทำไมมันไม่จำ เพราะตัวนี้ต้องอยู่ port 1อย่างเดียวครับ เนี่ยขึ้นแล้วครับเขียวเปื้อ โอเคตกลง port 1โอเค เมนูออกบันทึก ยืนยันจะบันทึก โอเค มาแล้วครับโอเคแล้ว มาแล้วน่าจะมาแล้วครับคราวนี้เราจะ อัปเกรด auto ปิดเปิดนั่นแล้วครับ ตัวนี้ปิดแล้วเปิดใหม่ดู ซอฟต์แวร์น่าจะใหม่แล้วครับมีออฟไลน์มีออนไลน์ บอร์ดเขียว ดูซิจะอัพไหม ไม่อัพ เฮ้ย ทำไมมันไม่จำ ผมว่าไม่จำได้เสร็จครับอาการนี้ นี่ครับไม่จำได้เสร็จ มันก็ว่าจำวะ ใช่จริงๆไม่จำได้เสร็จอีกแล้วครับ ทำไมไม่จำ หรือเพราะเราปิด เราแค่อยากจะอัปเกรด คุณยืนยันจะทำการบันทึกหรือไม่ตกลง โอเคเอาเราไม่ปิด เราจะอัปเกรด เอาตายแล้ว สาเหตุคือมันไม่จำไดเสร็จครับเมื่อกี้ไปจำไดเสร็จ3เนี่ยอุ่นเขียวปื้อครับ ถ้าปิดเปิดใหม่มันจะไปจำไดเสร็จ3วิธีแก้ก็คือต้องมาคอยเปลี่ยนไดเสร็จให้เป็น port 1ครับ อัปเกรดแล้ว หรือมันยังไม่อัปเกรดไม่รู้โอเคครับอัปเกรดแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ มาแล้วครับโลโก้เปลี่ยนแล้ว คราวนี้มาลุ้นที่ว่าจะจำไดเสร็จไหมครับปัญหาแค่จำไดเสร็จครับ ถ้าจำก็จบ ถ้าไม่จำก็ต้องตั้งเอาครับ ลุ้นลุ้นลุ้น น่าจะไม่จำ ทีวีก็ ผมว่าไม่น่าจำ ตั้งค่าได้ นั่นไม่จำอีกแล้วครับ
โอ้ย
เอ้าโอ้ตายแล้ว
มันเหี้ยจัดเลยเหี้ยสโมกทำไมสโมกมันดูโหดจังวะ มันก็สโมกโง่ๆแต่มันดูโหดจังวะ
นี่ครับถ้าอยู่ port 1ยังไม่เขียวขึ้นเลยเมื่อกี้แดง เราก็จะให้บันทึกมันก็บอกบันทึกเราบันทึกทำไมมันไม่จำ
มันดูแบบ
มาแล้วมาแล้วดูได้แล้ว อัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับ
24 ค่ะ
คราวนี้จะลองปิดอีกทีครับ จะจำเปล่า เปิด ถ้าไม่จำก็คงต้องใช้วิธีเปลี่ยนค่าทำไมไม่จำยังไง เพราะเมื่อกี้เราบันทึกแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ครับแคทเธอรีนหรือเปล่า แคทเธอไลแคทเธอไลยังไม่รู้ละแคทติน่า ตัวนี้ตัว จำหน่ายจ่ายแจกตัวนี้ แต่มันความจริงมันดีมาก อ๋อจำครับจำแล้วจำแล้วแสดงว่าจำโอเค ดูบอลหน่อยสิ
ใครที่เคยเป็นแฟนตัวยง
ถ้าไม่จำก็ตรงนั้นเนี่ยได้เปลี่ยนไป port 1เดี๋ยวจะบอก โอเคครับจำแล้วสุดยอดครับอันนี้ test เฉยๆครับเพราะว่าไม่ได้เจอมาหลายปีแล้ว แต่ก่อนตัวนี้ติดรถ คราวนี้เปลี่ยนมาใช้ตัวเก่าครับตัวธรรมดาครับ จะเช็คให้ดู นี่ตัวเก่าธรรมดา เอาไปขึ้น port 3 port 3ก็ได้ครับ เห็นไหมเขียวหมดเพราะตัวนี้ใช้ port ไหนก็ได้ ใช้ port ไหนก็ได้ ได้ทุก port เพราะตัวนี้เป็นตัวซิงเกิล ปิดก็ยังมาเลยครับ แต่ตัวเมื่อกี้ต้อง port 1เด้อ เห็นไหมตัวนี้ขึ้นเนี่ยดูแถบคุณภาพขึ้นทุก port จานอาจจะเคลื่อนหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร เราตั้งไว้ port 1แล้วกัน โอเคแล้วครับ
อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมจ๋าอย่ารอช้านะครับผมจะทำการทดสอบถ้าไม่ใช่สายโหดก็ไม่
โอเค คราวนี้เราก็มาล็อกช่องที่ เอาปิด ล็อกช่องสุดท้าย อันนี้ช่องโฆษณาครับ ปิดช่องแนะนำ ปิดช่องแนะนำแล้ว 33 36ปิดช่องแนะนำด้วย ปิดที่36นะครับ เดี๋ยวกาดเช็ค ปิดที่ช่อง36ดูซิมันจะไปขึ้นช่องไหนหรือต้องค่าไดเสร็จอีก แต่ตัวนี้ ไม่ต้องตั้งครับเพราะว่าไดเสร็จใช้ ขั้วเดียวใช้สวินเฉยๆ port ไหนก็น่าจะขึ้น เป็นเช็คปิดช่องแนะนำครับ36หรือเปล่าดูซิ ลุ้น36อ้าวขึ้น36ครับปิดช่องแนะนำได้โอเคครับผม